สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะโมดหยิบเป็นตัว PPV นะฮะ ยอดนิยมอันดับหนึ่งนะฮะของเจ้าตลาดกันมาอีกแล้วนะครับเป็นตัวคันนี้เลยนะฮะ Toyota New Fortuner สองจุด สี่ วี นะฮะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะฮะคันนี้ สอง ดับเบิลยู ดี นะฮะคันนี้ขับสองนะครับผมเป็นตัวปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมหยิบมาให้ทุกท่านนะฮะได้รับดูรับชมกันนะฮะรีวิวภายในภายนอกและฟังก์ชันคร่าวๆนะฮะสำหรับตัวเสียงเครื่องเขาจะฟิตฟิตเงียบๆประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่หาเป็นตัวรถยนต์ครอบครัวอยู่นะครับไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะครับผมมดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะฮะเป็นตัว Fortuner นะครับอ่ะเป็นอ่าเป็นที่นิยมอย่างมากค่อนค่อนข้างที่จะ ราคานะครับผมค่อนข้างที่จะคงราคาคงที่มากๆเลยนะครับผมใครได้จับได้จองเป็นเจ้าของนะฮะไม่ต้องคำนึงถึงตอนปล่อยต่อกันเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับรอบคันเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับเป็นตัวสีดำนะครับเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับผมอ่ะแล้วก็คันนี้นะฮะราคาทางบริษัทจัดตั้งเปิดขึ้นมาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่ะ ทางบริษัทจัดตั้งขึ้นมาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขออภัยครับแล้วก็โมดมอบส่วนลดให้กับลูกค้า Most Best Car ทุกๆท่านนะครับผมเป็นในราคาพิเศษกันอีกเช่นเคยนะฮะราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรับส่วนลดไปเลยทันที สองหมื่น บาทนะฮะท่านใดที่มองหาอยู่เป็นตัว Fortuner สีดำแบบนี้นะฮะเป็นตัวหน้าใหม่นะฮะตัวหน้านิวนะฮะเป็นตัวโฉมหน้าใหม่แบบนี้ติดต่อนะฮะนัดวันมาดูนัดวันมาจองกันมาก่อนกันได้เลยหรือว่านัดวันมาทดลองขับนะฮะนัดวันมาดูรถหน้างานกันก่อนได้ครับอ่าสำหรับคันนี้นะฮะหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับแล้วก็ฝาหลังนะฮะไม่มีรอยแกะรอยถอดนะฮะรอยอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับไม่เคยมีเก็บงานสีใดๆทั้งสิ้นนะฮะอาจจะมีรอยขนแมวรอยสะเก็ดหินนะฮะเป็นสภาพรอยตามการใช้งานนะฮะตามปกติเลยนะครับแต่ว่าทางโมดนะฮะบิ้วงานก่อนส่งมอบทุกคันทุกเคสอยู่แล้วนะครับผมสภาพรถที่ได้รับไปนะสำหรับลูกค้าโมดเวทคาทุกท่านคือรถสภาพพร้อมส่งมอบพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับอ่ะตัวไฟด้านหน้าเขานะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับระบบ high beam นะฮะเพิ่มแสงลดแสงอัตโนมัติมาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะฮะด้านล่างเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะซี่กระจังหน้าเขาเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะตัวรถสีดำเงาแบบนี้นะฮะดูดุหล่อๆนะครับ แล้วก็ด้านตัวล้อเขานะฮะจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ สิบแปด ออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะฮะสำหรับเจ้าของเก่าเพิ่งจะเปลี่ยนมาเองนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกข้างเขานะครับจะมาพร้อมเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกนะฮะเป็นเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะมือจับประตูปิดเปิดโครเมียมนะฮะแล้วก็มาพร้อมเป็นตัวระบบ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเบาะ เป็นตัวฝั่งคนขับจะปรับไฟฟ้าหกทิศทาง หก ระดับนะฮะพวงมาลัยแบบ multifunction นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้แบบระบบขั้นบันไดนะฮะปุ่มปรับโหมดเปลี่ยนโหมดนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวปุ่มกันลื่นไถลนะฮะระบบแอร์แบบดิจิตอลนะครับหน้าจอนะครับหน้าจอออกศูนย์ออกโรงงานเป็นตัวหน้าจอ touch screen นะครับอ่ะเดี๋ยวมดสตาร์ทให้ดูเลขไมล์นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะฮะสักครู่ครับขับใช้งานไป หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะย้ำว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะฮะได้เป็น PPV เจ้าตลาดอย่างเช่นตัว Toyota Fortuner แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปี สองพันสิบห้า นะฮะราคาคุ้มค่านะครับผมราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่เป็นรถยนต์ครอบครัวนะฮะใช้เที่ยวสิ้นปีนี้นะครับผมยังทันอยู่นะครับติดต่อมาหากับมดมาโดยตรงได้เลยนะครับหรือว่ารีบโอนจองนะฮะล็อกคันกันมาก่อนกันได้เลยนะครับถ้าท่านใดถูกใจเป็นคันนี้จริงๆนะครับผมเพื่อที่ไม่พลาดนะฮะให้สิทธิ์ลูกค้าท่านอื่นได้จับได้จองไปก่อนนะฮะท่านจะได้เป็นเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของก่อนใครแน่นอนนะครับตัวเพดานเขาเกี้ยงๆเลี่ยมๆแบบนี้มาพร้อมตัวแอร์ราวสามตอนด้านล่างเป็นรู power outlet นะครับผมอ่ะ คันนี้นะฮะฟังก์ชันแน่นๆครบๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวแบรนด์หลักนะฮะเป็นตัวแบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้านะครับผมแน่นอนเลยว่าราคาค่อนข้างที่จะแข็งแน่นอนนะครับท่านใดจับไปแล้วจะไปปล่อยต่อไม่ต้องคำนึงไม่ต้องอ่ากังวลแน่นอนนะครับผมอ่าสำหรับตัวฝาท้ายเขานะฮะรอยอาร์คชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวอ่าปุ่มเปิดปิดสวิตช์ไฟฟ้านะครับไฟเป็นฝาหลังไฟฟ้าแล้วก็ตัวสติกเกอร์นะฮะติดอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้นะรอยอาร์คเขาเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะแถวสองแถวสามพับเก็บพับขึ้นได้แบบนี้เลือกใช้งานได้ตามอเนกประสงค์ที่ท่านต้องการได้เลยนะครับไฟท้ายเขามาพร้อมเป็นตัวไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะฮะไฟท้ายแบบ Light Guiding แบบนี้นะฮะอ่ะเรียงเป็นเส้นนี่คือสวยๆงามๆกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัว Fortuner นะครับสำหรับ Fortuner สีดำคันนี้นะครับผมดูหล่อกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์ กับตัวราคามากๆเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่ติดต่อมาหากับมดได้เลยนะโทรเบอร์สายตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะฮะช่องทางติดต่ออื่นเพิ่มเติมนะฮะมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้เลยนะฮะท่านใดสนใจรีบติดต่อมาหากับมดกันก่อนกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ